สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ได้เข้าแปลงมันสำปะหลังในช่วงประมาณสี่โมงครึ่งเกือบจะห้าโมงแล้วนะครับ อากาศก็ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ อากาศเริ่มหนาวพืชก็เริ่มพักการเจริญเติบโตครับ พอดีวันนี้เข้าแปลงมันสำปะหลังผมจะมาพูดเรื่อง การแตกกิ่งของมันสำปะหลังนะครับ การแตกกิ่งของมันสำปะหลังมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือในช่วงมันสำปะหลังที่มีอายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งไปถึงสามเดือน มันจะมีการแตกแบบนี้นะครับ แตกที่บริเวณตาตาจะแตกออกมาเป็นใบเป็นกิ่งแบบนี้นี่ มันจะคนละกรณีสาเหตุปัจจัยนะครับ มันจะคนละกรณีกับมันสำปะหลังที่มีอายุประมาณสามเดือน สามเดือนแล้วมันจะมีการแตกกิ่งบริเวณยอด บริเวณยอดที่มีการแตกกิ่งออกมาเป็นสามกิ่งนะครับ กับการแตกกิ่งแบบนี้นะครับ มันจะคนเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยคนละกรณีกันนะครับ แต่ในวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การแตกกิ่งในบริเวณยอดแถวแถวยอดเนี่ยครับอายุสักประมาณประมาณสามเดือน แล้วมันจะมีการแตกกิ่งออกมาเป็นสามกิ่งกิ่งด้านบนนะครับ สาเหตุของการแตกกิ่งแบบนั้นนะครับ ข้อดีข้อเสียมันมีประโยชน์ยังไงครับ ข้อดีของการแตกกิ่งมันสำปะหลังบริเวณยอดแตกออกมาเป็นสามกิ่งนี่มันบอกถึงนะครับ <coughs> มันบอกถึง มันสำปะหลังมันเริ่มจะมีการลงหัว แล้วก็จะเอาอาหารไปลงหัวเป็นส่วนมาก แล้วมันเริ่มมีการสะสมแป้งครับ ปัจจัยที่ทำให้มันสำปะหลังมีการแตกกิ่ง มันมีปัจจัยนะครับ แต่ปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยแต่ปัจจัยหลักในการที่จะทำให้มันสำปะหลังมีการแตกกิ่งบริเวณยอดออกมาเป็นสามกิ่งเนี่ย ก็คือมันจะมีปัจจัยเรื่องเรโชปุ๋ย แล้วก็ค่า ซี เอ็น ratio ครับ ปัจจัยสองปัจจัยเนี่ยครับเป็นตัวควบคุม แล้วถามว่าการแตกกิ่งระดับการแตกกิ่งของมันสำปะหลังหมายถึงแตกกิ่งบริเวณยอดนะครับที่แตกออกมาเป็นสามกิ่งเนี่ย ระหว่างการแตกสูงกับการแตกต่ำ แบบไหนแบบไหนดีที่สุดครับ ดีที่สุดหมายถึงขนาดหัวเปอร์เซ็นต์แป้งหรือว่าการเจริญเติบโต สำหรับผมนะครับการแตกกิ่ง ลักษณะนี้เราสามารถควบคุมได้ครับว่าอยากให้มันแตกสูงแตกต่ำแต่ในส่วนของผมนี่ การระดับการแตกกิ่งเนี่ย ผมจะชอบระดับการแตกกิ่งที่ ถ้าวัดจากพื้นดินนะครับ ส่วนสูงขึ้นไปเนี่ย จนถึงระดับที่มันมีการแตกกิ่งนี่ ให้มันอยู่สักประมาณ แถวแถวหน้าอกมันจะดีที่สุดครับ แต่ถ้าแตกต่ำกว่านั้นเนี่ย ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือโครงสร้างมันสำปะหลังมันจะไม่ดีครับ แล้วการแตกกิ่งเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดหรือมันสำปะหลังข้ามแล้งมันถึงมีการแตกกิ่งแบบ เยอะมาก มันจะมีการแตกกิ่งเยอะมากในมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดครับ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าค่า C ทับ N มันนะครับ ค่า C ทับ N ก็คือถ้าเมื่อไหร่ N น้อย C เยอะ โอกาสที่มันจะแตกกิ่งแบบนั้นมันจะมีสูง N น้อย C เยอะนี่ มันจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งครับ มันจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้ง เมื่อใดที่ N น้อยกว่า C มากๆ มันจะมีการแตกกิ่งครับ อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถควบคุมค่า C ทับ N ได้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถควบคุมการแตกกิ่งระดับสูงต่ำได้ครับ ซึ่งการแตกกิ่งระดับสูงต่ำมันจะมีผลต่อขนาดหัว มันมี ผลต่อ การลงหัวของมันสำปะหลังนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ โอกาสที่มันจะขึ้นต้นมันจะน้อยนะครับ ถ้ามีมันสำปะหลังมีการแตกกิ่ง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอีกหลายปัจจัยนะครับ เรื่องฮอร์โมนจะเป็นตัวควบคุมนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรโชปุ๋ยครับจะเป็นตัวควบคุม แล้วอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ควบคุมการแตกกิ่งก็คือสัดส่วนของปุ๋ยครับ สัดส่วนหรือเรโชของปุ๋ย แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือฮอร์โมนครับจะเป็นตัวควบคุม ฮอร์โมนมันก็มีหลายตัวนะครับ แต่ฮอร์โมนตัวที่มีปัญหาสำหรับมันสำปะหลังก็คือฮอร์โมนจิบเบอเรลลินครับ ถ้าเราสามารถฮอร์โมนควบคุมฮอร์โมนจิบเบอเรลลินได้ในระดับอัตราส่วนที่พอดีนะครับ ระดับการแตกกิ่งของมันสำปะหลังมันก็จะแตกกิ่งในระดับที่ พอดีนะครับสำหรับมันสำปะหลังฮอร์โมนที่เป็นปัญหาสำหรับมันสำปะหลังนะครับ ก็คือฮอร์โมนจิบเบอเรลลินครับ เพราะว่าฮอร์โมนจิบเบอเรลลินตัวนี้นะครับ ถ้ามีใน ถ้ามีในต้นพืชหรือว่าในต้นมันสำปะหลังในปริมาณที่เยอะเกินไป มันจะทำให้มันสำปะหลัง มันจะไม่ลงหัวนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะส่งเสริมทำให้มันสำปะหลังมีการขึ้นต้นครับ เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนะครับให้ มีอัตราส่วนที่ไม่เยอะเกินไปครับ ไม่ให้ไม่ให้มันมี ผลิตออกมาในอัตราส่วนที่เยอะเกินไปครับเพราะว่ามันจะมีส่งผล มันจะมีผลต่อ การลงหัวของมันสำปะหลังนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำมันสำปะหลังของผมนะครับผมจะบังคับให้มันสำปะหลังมีการแตกกิ่งบริเวณยอดนะครับ ให้อยู่ในระดับที่ประมาณแถวหน้าอกหรือแถวคอครับจึงจะดีที่สุดครับ เพราะว่าระดับการแตกกิ่งที่ระดับประมาณนี้นะครับ โครงสร้างมันสำปะหลังมันจะดีครับ ดีในที่นี้หมายถึงใบมันจะมีคลอโรฟิลล์ที่เขียวเข้ม แล้วพัฒนาการของยอดมันจะดีครับ พอมันแตกกิ่งในระดับที่ประมาณหน้าอกหรือคอครับโครงสร้างดีแต่พอมันแตก มีการแตกกิ่งแล้วนะครับเรามีการควบคุมฮอร์โมนจิบเบอเรลลินไม่ให้มันเยอะเกินไปครับมันจะส่งเสริมทำให้มันสำปะหลังลงหัวครับ ส่วนการควบคุมฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนี้นะครับ มันก็มีผลมีผลค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันจะมีปัญหามากกับมันสำปะหลังครับ แต่ในพืชอย่างอื่นมันจะเป็นผลดีนะครับเช่น พวกพริกพวก แตงกวาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ฮอร์โมนตัวนี้มันไม่เหมาะกับมันสำปะหลังเลยนะครับ ส่วนการควบคุม ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินนี่หลักๆของผมนี่ผมจะควบคุมด้วยสองวิธีครับ วิธีหนึ่งใช้ฮอร์โมนควบคุมฮอร์โมนครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือทำใช้ธรรมชาติควบคุมฮอร์โมนจิบเบอเรลลินครับมันหลักๆมันจะมีอยู่สองวิธี แต่ในแปลงมันสำปะหลังของผมผมจะใช้ทั้งสองวิธีการนะครับ ใช้ทั้งสองวิธีการในการควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โครงสร้างที่ดีนะครับโครงสร้างที่ดีนี่หมายถึงการแตกกิ่งบริเวณยอดนะครับควรจะให้มีส่วนสูงในระดับแถวแถวหน้าอกจะดีที่สุดครับเพราะว่าการแตกกิ่งในระดับนี้นี่โครงสร้างใบมันจะดีโครงสร้างต้นมันจะดีครับ แล้วอัตราการลงหัวมันจะดีแล้วมันจะสามารถข้ามแรงได้ง่ายครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างใบดีโครงสร้างพูดง่ายๆคือการสะสมอาหารมันมาดีหลังจากที่มีการสะสมอาหารมาดีแล้วเราค่อยมาบังคับให้มันแตกกิ่งที่หลังนะครับมันจะสามารถ ข้ามแรงได้ง่ายมีการสะสมอาหารในปริมาณที่เยอะครับ แล้วมันจะส่งผล ทำให้ขนาดหัวของมันสำปะหลังในช่วง สี่ ห้า สี่เดือนไปถึงวันขุดนะมันจะมีขนาดหัวที่ใหญ่ครับ สาเหตุในการแตกกิ่งก็คงประมาณนี้แหละครับ แต่จริงๆนะครับ ลักษณะอาการของพืชทุกชนิดนะครับมันมีมันมีเหตุมีผลในตัวของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะ มีการแตกกิ่งแตกตาใบออกมาเป็นลักษณะนี้มันไม่ใช่นะครับมันมีเหตุปัจจัยที่ควบคุมนะครับ ถ้าเราไปกระตุ้น สาเหตุหรือว่าปัจจัยที่ควบคุมมันได้นะครับมันก็จะทำให้ มีโครงสร้างแบบลักษณะนี้ครับอย่างกรณีต้นนี้ก็ผมก็กระตุ้นโดยการใช้ฮอร์โมนเป็นตัวกระตุ้นให้มันมีการแตกตาใบออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนในช่วงสามเดือนอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการกระตุ้นเพื่อที่จะทำให้มันมีการ แถวบริเวณยอดแตกออกมาเป็นกิ่งเป็นสามกิ่งเพื่อที่จะทำให้มันสำปะหลังไม่ขึ้นต้นเยอะเกินไปเพื่อที่จะทำให้มันสำปะหลังเอาอาหารมาลงหัวนะครับ ก็คงประมาณนี้แหละครับสำหรับวิธีการแนวทางสำหรับการบังคับให้มันสำปะหลังลงหัวโดยการควบคุมให้มันสำปะหลังมีการแตกกิ่งที่บริเวณยอดออกมาเป็นสามกิ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ